สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับผมอีกแล้วนะฮะ ในรายการ Singleplayer นะทุกคน วันนี้เรามาเล่นเกมนะครับ SpongeBob นะครับผม SquarePants นะครับทุกคน Simulator เป็นเกมของทางเกมแฟมที่ X กับ SpongeBob นะ เป็นเกมแฟมนี่เป็นค่ายเกมที่เขาสร้างเกมใน Roblox ใน Minecraft สร้างแบบใน Minecraft มือถือนะทุกคน แล้วก็อีกหลาย ๆ เกมอย่างเช่นเกมที่ผมรีวิวไปเมื่อไม่นานมานี้คือเกม My Hero Academia นะทุกคน โอเค วันนี้เขาเปิดเกมใหม่มาทุกคนเป็น SpongeBob นะผม ก็คือมาเริ่มเล่นกันเลยดีกว่านะทุกคน ผมเห็นเกมมันน่าเล่นดีนะ ก็เปิดมาใหม่คนเล่นเป็นหมื่นนะตอนนี้นะฮะ มาเรามาดูกันว่าเกมนี้มันจะเป็นยังไงนะฮะ โอ้ โค้ช โค้ช you first buddy เราต้องการ buddy แน่นอนครับผม SpongeBob แน่นอนครับ <laughs> โอ้ ภาพสวยงามนะทุกคน ภาพสวยงามเลยนะฮะ อันนี้ผมไม่ได้เล่นในดีหลักนะครับ โอเค อันนี้คืออะไรเนี่ย ให้เราเก็บ อืม เฮ้ย มีความ feeling เหมือน เหมือนนี่เลยนะ อะไรนะ Pet Simulator นะทุกคน โอเค เราทำตามเข้าไปก่อนนะฮะ อะไรอ่ะ อ๋อ มีให้สุ่มด้วย อ่ะ เรา open ไป เปิด โอ้ map แต่มาสวยนะ map สวยนะ อุ้ย ผมได้ เอ่อ เพชรลิก เพชรลิก ตัว legendary นะฮะทุกคน โอเค ผมไม่ ผม ผมรู้จัก SpongeBob อยู่นะ แต่จำชื่อไม่ค่อยได้แล้ว นอกจาก SpongeBob นี่แหละนะฮะ เคยดูอยู่ตอนเด็กๆนะฮะทุกคน อ่ะ เราก็โจมตีนี้ไป มี มี เอ่อ อะไร โดบลูน โด โดบูน อาจจะอ่านว่าโดบูนนะมั้ง กับ รูบี้นะครับผม โอเค เป็นสกุลเงินนะฮะ ส่วนอันนี้มีอะไรบ้างเนี่ย มีเมาส์ มีสัตว์ขี่นะทุกคน โอเค ยังไม่มีเมาส์ตอนนี้นะฮะ อันนี้เป็นอะไร เป็นเมาส์ในคลังนะฮะ ยังไม่มีสักตัวเลยนะฮะ ส่วนนี้เป็นอะไรเอ่ย item ส่วนนี้เป็น buddy นะฮะ ที่เราใส่ อ๋อ นี่มี power บอกนะฮะ มี อ๋อ นี่เป็นพลังรวมว่าเป็นเท่าไหร่นะทุกคน มี search ให้บอกนะว่าใส่ได้แต่ตัวอะไรนะทุกคน นี่มีอะไรบ้างเนี่ย อันนี้คืออะไรอ่ะ โอเค อันนี้ช่างมันก่อนแล้วกันฮะ แต่ที่แน่ๆคือตอนนี้มี SpongeBob Pelic อ๋อ เหมือนเป็น skin หรือเปล่า มี เอ้ย มี speed Buddy Power Jump Get Stardust to Unlock อ๋อ เหมือนเป็นพลังพิเศษนะทุกคน อ่ะ อันนี้เป็นพลังพิเศษของ SpongeBob นะทุกคน ส่วนมีนี้มีอะไรบ้าง มี Social อืม อ่า เป็น อีโมจินะ อ่ะ ระบบหลากหลายนะฮะ อันนี้เป็น Player Stat โอ้ มี Stat Max Escape Buddy เราสามารถเซตได้สี่ตัวนะ Buddy Power นะฮะ บวก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ โบนัส อ๋อ มีโบนัสด้วยนะฮะ Double Rune ดับ ผมขออ่านว่าเป็นโดลูนก่อนแล้วกันนะ โดบลูน อ่านไม่ค่อยออกเท่าไหร่อันนี้ โอเค อันนี้เป็นรูบี้ อ๋อ โอเค Player Jump Power มี Player Speed แล้วก็ Magnet Range เป็น เอ่อ ระยะการเก็บของนะฮะ มีเทรดด้วยเหรอ อืม เกมนี้ อ่า ระบบ shop อันนี้เป็นระบบ shop ที่ เออเหมือนเกมแนว simulator ทั่วไปเลยทุกคน เฮ้ย Sea Bear Lifter SpongeBob Lifter โอ้เพลิกโอ้โห มีตัวละครเยอะมากเลยทุกคน โอ้ game pass ก็เยอะนะทุกคน อันนี้เรามารีวิวให้ดูกันนะว่าระบบในเกมมีอะไรนะ เดี๋ยวจะมีคลิปแยกที่เป็นแบบเล่นจริงๆมานะฮะ อ่าโอเค มีเพชร เพชรราคาสูงอยู่นะ มี teleport ด้วย ว้าว มีสามโซนแล้วเหรอเนี่ย มีสามโซนแล้วมี Jellyfish Fail นะฮะ มี Downtown Bikini Bottom อ๋อ ต้องใช้เพชรในการปลดล็อกที่ warp นะฮะ โอเค โอเค ระบบ ระบบเฟียวนะทุกคน อ่าเดี๋ยวเราเดี๋ยวลองไปดูตรงนู้นกันดีกว่ามีอะไรนะฮะ โอ้ย อันนี้ขึ้นมาอีกแล้ว อันนี้คืออะไรอ่ะ อ๋อ เหมือนเป็นการอัปเกรดนะฮะ ให้กลายเป็น golden นะทุกคน โอเค ตรงนี้ถือว่าจัดว่าเด่นนะฮะ จัดว่าแจ่มนะทุกคน โอเค เราเดินไปต่อนะฮะ นี่อะไรเนี่ย Codex เคม Codex อ๋อ เป็น เออเขาเรียกว่าอะไรนะ ถ้าเราสะสมได้ครบแล้วมันก็จะนี้นะฮะ สามารถรับ reward ได้ นี่เป็นไข่อะไรเอ่ย อันนี้เป็นศูนย์รวมไข่เฮ้ยเกมทำดีนะเนี่ย มีศูนย์รวมไข่ด้วย โอ้โห ไข่ unlock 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 ยังไม่ unlock อันนี้เป็นอะไรเนี่ย อันนี้เป็น buddy ometric นะฮะ อันนี้ยังไม่มีให้เล่นนะ แต่เหมือนการเป็นแบบรวมรวมไข่นะ โอเค น่าจะใช้เพชรแหละในการรวมไข่ อันนี้เป็นอะไรเอ่ย โห ทุกคน ไอ้เป็นกล่องสุ่มที่เราเห็นในนั้นนะฮะ นี่คืออะไรอ่ะ อ๋อ สามารถกดซื้อตรงนี้ได้ด้วยนะฮะ โอเค มีตัวละครให้ซื้อเต็มไปหมดเลยนะฮะ ไปเราไปดูตรงนั้นกันบ้างนะฮะ อันนี้เป็นจุดเมาส์ก็คือสัตว์ขี่ที่เรานี้นะ เอาสัตว์ขี่เป็นเรือนะทุกคน สามารถกด unlock ได้โดยการซื้อ <laughs> โอเค เราไม่มีตังค์หรอกนะฮะ โอเคนะฮะ นี่เป็นระบบคร่าวๆนะ อ่าเดี๋ยวเรามาลองเล่นกันดูนะว่าเป็นไงนะฮะ เอ้ย โห คนนี้โคตรเท่ โอเค มาเริ่มเล่นกันเลยดีกว่านะฮะ ระบบเหมือนเพชรซิมเลย นี่ตีไป ปับปับ อ่า เก็บเกี่ยวไปนะฮะ ผมได้ตัวละคร legendary มาสองตัวนี้ก็สบายเลยนะฮะ เราสามารถใส่ได้สี่ตัวนะฮะ แน่นอนฮะเกมนี้นะฮะ เราต้องเริ่มจากที่การซื้อไข่ที่มันตึงๆก่อนเลยนะฮะ ซื้อคูณสามได้ไหมโอ้มันต้องไม่ต้อง โอ้โห โอ้โห คือ คือแบบ <laughs> เออ เปิดก็ต้องซื้อ ก็ธรรมดาเกมแนวนี้นะฮะ หากินทางด้านนี้นะฮะ โอเค ซูมไป ต้องการสองตัว โอเค เดี๋ยวผมขอดูหน่อยดิว่าค่าพลังของ Legendary กับ Common นี่มันห่างชั้นกันแค่ไหนนะ โอ้โห ห่างชั้นกันมากๆเลยนะทุกคน โอเค ถือว่าคุ้มนะที่เราได้ Legendary มาตั้งแต่ครั้งแรกเลยนะทุบไป ป้าบป้าบป้าบ มีคนว่ายน้ำด้วย อันนี้คืออะไรอ่ะ อ๋อ เราเก็บนี้เราจะได้ booster โอ้ทุกคน นี่ไงมี มีตรงนู้นด้วยทุกคน เหมือนเป็น parkour ให้เล่นนะฮะ โอ้ระบบเกมดีนะเนี่ย มี parkour ให้เล่นด้วยนะฮะ ให้เราไปเก็บนะว่า ว่ามันมีอะไรบ้างนะฮะ โอเค อุ้ย ผมแหลก แหลกตกว่ะ ไปไปเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ parkour นะฮะ มี parkour ให้เล่น โอเค ปึ๊บ อืม ตรงนี้มีอะไรเนี่ย เดินไปถึงแล้วจะได้อะไรอ่ะ ไม่เห็นได้อะไรนี่ โอเค ไล่หลังน้ำตกมีอะไรบ้างวะ ผมเป็นสายนักสำรวจ map นะฮะ ไม่ค่อยเล่นหรอกฮะ <laughs> วิ่งสำรวจ map ก่อนอย่างเดียวนะฮะ ไม่มีอะไรเลยอ่ะ โอเค เดี๋ยวดูตรงนี้ดิ เอา เอานี้เข้าไป โอเค ก็ไม่มีเหมือนกันนะฮะ อ่ะ งั้นเดี๋ยวเราไปตรงอื่นกันต่อนะฮะ โอเค อุ้ยภาพสวยมากทุกคน ผมชอบภาพแนวๆนี้มากเลย โทนสีแนวนี้สุดยอดมาก อันนี้เป็น area ที่สองเราต้องใช้หมื่นหนึ่งหมื่นโอ้ สบายสบายครับทุกคน หนึ่งหมื่นนะฮะ ชิวๆบอกเลยนะฮะ เดี๋ยวเราไปเจอกันตอนหนึ่งหมื่นดีกว่าทุกคน มาดูกันว่ามันจะเป็นยังไงนะล็อกปลดล็อกที่สองนะฮะ เป็นไงนะฮะ โอเคนะผู้ชมทุกท่านครับ ก็ตอนนี้เราฟาร์มเหรียญให้ได้หนึ่งหมื่นแล้วนะทุกคน โอเค ได้เวลาปลดปลดล็อกนะฮะ ดินแดนต่อไปนะทุกคน ไป กด E ปลดล็อก area ที่สองนะฮะทุกคน ก็เดินตามถนนไปนะ เป็นคันสตรีทนะฮะ อ่านถูกหรือเปล่าไม่รู้นะฮะ แต่ที่รู้คือ โหย ระดับต่างกันมากนะฮะ แล้วที่เปิดไข่อยู่ตรงไหนเอ่ย เดี๋ยวตีตรงนี้ให้แตกก่อนนะ เก็บเก็บเก็บมาเก็บมา ตีช้ามากตอนนี้นะฮะ ตีไป ปับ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  โอเค ได้เงินมาหนึ่งพันโอเค ถือว่าเยอะนะฮะสำหรับราคานี้นะ เอ๊ะ มีตัวอะไรก็ไม่รู้ตรงนี้ มีเจ้าตัวตุ๊กตุ่นด้วยเหรอเนี่ย อันนี้เป็น Square Ward Secret นะทุกคน เอ่อ get a hit อ่ะ โอเค ซื้อไปแล้ว ซื้อไปแล้วไงต่อวะ อ๋อ โอเค เหมือนมีเส้นสายให้เราไปทำนะฮะ ปึ๊บ ผมไม่ เมื่อกี้ผมไม่ทันอ่านนะ ผมซื้อไปแล้ว โอเค มีท่อหนึ่งอัน อ๋อ มันเราต้องเก็บท่อให้ครบนะฮะ สิบห้าอัน เพื่อจะได้ secret ตัวละครนะฮะ โอเค นี่ผมเห็นแล้วอีกหนึ่งอันนะฮะ ไป เดี๋ยวเราไล่เก็บกันนะฮะ เดี๋ยวผมเก็บจนครบแล้วเดี๋ยวเจอกันนะฮะ ว่ามันเป็นยังไงนะทุกคน โอเคครับท่านผู้ชมผมวิ่งไล่หามาประมาณ เกือบเกือบสามสิบนาทีเลยทุกคนนะฮะก็เจอไปแค่เจ็ดอันเองนะฮะวิ่งหาทั่ว map เลยนะทุกคนเหมือนเราอาจจะต้องปลดล็อก เออไปโลกสามนะทุกคนหรือไป ด่านที่สามนั่นเองนะฮะไม่ใช่โลกสามนะทุกคนอาจจะเป็นอย่างนั้นนะในการปลดล็อกนะฮะทุกคนแล้วผมก็ลองสุ่มตัวใหม่มาแล้วทุกคน ตัวใหม่คือโหดกว่าเยอะมากๆเลยทุกคนนี่ฮะเป็นตัวจาก โลกสองนะ <laughs> พูดผิดอีกแล้วด่านสองนะทุกคนนี่ฮะแค่ระดับ rare นี่ฮะ damage ก็ปาไปไกลโขแล้วนะทุกคน เดี๋ยวจะมาลองเล่นนี่นะฮะ ตู้นี้บ้าง ใส่ไปปึ๊บปึ๊บอ๋อเพิ่มโอกาสแต่ก็โอ้โหใช้เพชรเยอะมากนะฮะ โอเคผมไม่เล่นดีกว่า ผมรู้สึกว่าผมไม่กล้าเล่นเลยเห็นราคาแล้ว อ่ะผมขอเล่นนี้แล้วกันนะฮะ ลองดูเป็น snail ทองคำนะฮะเป็นหอยทากทองคำ มาดู โอ้โห fail โอเคเสียเพชรฟรีๆนะแต่ไม่เป็นไรเพชรหาง่ายมากนะทุกคนผมผมลองเล่นดูแล้วนะฮะหาง่ายมากๆเลยนะทุกคน เดี๋ยวเราต้องไปปลดล็อกโลกสามนะทุกคนมาดูกันว่าจะเป็นยังไงนะผมไปไล่เก็บมานะมันอยู่ทั้งบนนู้นนะเนี่ยทั้งบนนู้นที่เราเดินไปแล้วไม่ได้อะไรนะฮะ น่าจะอยู่ที่โลกสามนะทุกคนนะฮะ โอเคเดี๋ยวเราไปรอ ฟาร์มที่โลกสามเลยดีกว่านะทุกคนไปลุย let's go โอเคครับคุณผู้ชมทุกท่านนะฮะผมก็นั่งฟาร์มมาเหงือกแห้งเลยทุกคนนะครับเกือบชั่วโมงนะทุกคนมาเรามาปลดล็อกโซนที่สามโซนสุดท้ายของเกมนี้ที่มีอยู่ณตอนนี้นะทุกคนไป area ที่สามถนน street อันที่สามนะทุกคนอืม area ใหม่สวยงามมากเลยนี้อันนี้คืออะไรอ่ะ อืม Destroyer จับ in zone นะฮะเหมือนถ้าเรา เอ่อทำลายอันนี้ห้าสิบอันเราจะได้ ของวิเศษในกล่องนั้นนะฮะเฮ้ยเอ้าเฮ้ยมีอันต่อไปด้วยเนี่ยผมนึกว่า ผมนึกว่าอันนี้นะเนี่ยผมนึกว่าอะไรนะหมดแล้วนะยังไม่หมดนะทุกคน โอ้โห อ๋อมันนี่ฮะ ผมเพิ่งสังเกต นี่นี่นี่มีตั้งเยอะเลยนะทุกคนไม่ใช่อันสุดท้ายนะทุกคนโอ้โหอีกเยอะเลยนะทุกคนอีกบานเตเลยโอเคโอเคโอเค โอเคครับก็ อี พี นี้นะฮะผมขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนดีกว่านะผมจะชอบกดไลค์ชอบมาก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 กด sub นะทุกคน แล้วเจอกันใหม่ part หน้าทุกคน part หน้าจะมีอะไรมารับชมกันเดี๋ยวไปดูกันนะทุกคนบ๊ายบายครับขอบคุณมากที่รับชมจนจบนะครับผมบ๊ายบายครับผมทุกคน